แมสก็หายาก เจลแอลกอฮอล์ก็ไม่ค่อยมี แล้วตอนนี้เราจะรับมือกับโควิดยังไงดีครับ สวัสดีครับ The Miki Boy นะครับ วันนี้อาจจะดูหัวยุ่งๆนิดนึงพอดีว่าเพิ่งกลับมาจาก ไซต์งานนะเพิ่งไปตรวจงานมาวันนี้ วันที่อัดนะครับ วันนี้วันที่ 20 มีนา แล้วก็ตอนนี้เรื่องที่ดังมากๆน่าจะเป็นเรื่องโควิด ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ อารัมภบทเยอะเกินมากๆ เพราะว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าอยากอัดแล้ว ถ้าแชร์น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคน มากเลยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ในวันนี้ผมเดาสถานการณ์มันก็เริ่มดูแย่ขึ้นไปเรื่อยๆ คนเริ่มตุนอาหาร ซึ่งผมยังไม่ได้ตุนนะ เพราะคิดว่ามันก็คงไม่ขาดหรอก แล้วก็หลายๆที่เริ่มทำงานจากที่บ้าน ซึ่ง มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ หน้ากากอนามัยที่มันแบบดีๆอ่ะ อันนี้ผมน่าจะเป็นดูราได้มา หรือไม่ก็เจลแอลกอฮอล์ มันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เราจะดูแลตัวเองได้ยังไง ซึ่ง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จริงๆผมมีมาสักพักแล้ว ผมไว้ใช้คลีนบ้านลูกค้าก่อนส่ง งาน ซึ่งมันใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวในการทำความสะอาด แล้วก็ส่งมันจะไม่ต้องใช้สารเคมี ซึ่ง ที่ผมใช้อะเพราะว่า บางทีสารเคมีบางอย่างมันไปกัดกับบางสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ อย่างเช่น ผมเคยใช้น้ำยาบางชนิดที่มันไปกัดกับสแตนเลส ฟลอเดน แล้วมันก็ด่าง หลังๆผมก็เลยใช้ไอ้น้ำนี่แหละถู ซึ่ง mechanic ในการฆ่าหรือว่ายับยั้งเชื้อโรคไวรัสอะไรเงี้ย มันทำได้ยังไง เดี๋ยวลองดูกันว่ามันคืออะไร จริงๆมันก็คือไม้ถูพื้นไอน้ำ ซึ่งวิธีของมันก็คือจะ heat น้ำจากแท้ง แล้วก็พ่นเป็นไอน้ำออกไปทางปลาย อ่ะฮะ แล้วพอพ่นเป็นน้ำไปทางปลายไอน้ำนั้นอาจจะไปฆ่า เชื้อโรค จริงๆมันใช้ ทำความสะอาด ครัวทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะ ซึ่งอันนี้ก็คือ นี่ครับ ชื่อของมันเต็มว่า Xiaomi Dema ZQ610 มั้งนะ หรือ ZQ600 มันก็จะเป็นมันจะมามีตัวเนี้ยมาตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีก้านแถมมา แล้วก็มีหัวต่างๆมากมาย เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแป๊บหนึ่ง มันก็จะมีหัวแบบ หัวอะไรอ่ะ เนี่ย ยืดยาวเป็นงวงช้างเลยอ่ะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นหัวที่ใช้ขัด อะไรสักอย่างได้ ซิงค์ผมใช้ขัดซิงค์แล้วก็พวกอะไรที่มันแบบทนความแข็งแรงมันได้หน่อย อ่ะฮะ แล้วก็มีหัวแบบ ไหนอะ มีหัวเป็นแบนแล้วมันก็จะมีหัวเป็น แหลมๆมาที่ปลายมันเป็นฝอยๆผมไม่รู้เหมือนกันมันอยู่ไหน ซึ่งถามว่าหลักการเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าหลักการของมันทำงานยังไง หลักการของมันจริงๆสมมติอันเนี้ย เห็นไฮะ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ heat ทั้งตัวเลย มันต้องเสียบปลั๊กนะ เพราะว่ามัน heat น้ำอะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแท้งเห็นป่ะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำนะว่า พยายามใส่น้ำกรองก็ได้ เพราะว่า <laughs> เราก็ไม่แน่ใจว่า ประปาเราสะอาดมาก หรือท่อเราดีกว่าใช้คำว่าท่อเราอะสะอาดหรือไม่สะอาดประมาณไหน ก็ผมก็แนะนำให้ใช้น้ำกรองเพราะเผื่อมันตันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับเครื่อง ก็ใช้น้ำกรองใส่เข้าไป ก็กดตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้อยู่ โอเค กดแล้วมันก็จะหลุดออกมา มันก็จะเป็นแท้งอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วคุณก็เปิดตรงเนี้ย แล้วคุณก็ใส่น้ำ กรองลงไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วก็ดันเข้าไปใส่อย่างนี้ มันก็จะมีร่องอยู่ มันไม่ยากเลย ไม่ยากเลย โอเค ปงปะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถอดก้านให้ดูนะว่ามันทำงานยังไง ซึ่ง ตอนเลือกซื้อครับ ตัวนี้มันราคาประมาณ 1,600 1,800 อยู่ประมาณนี้ไม่ได้เกินนี้ ตั้งแต่เมื่อ6เดือน7เดือนที่แล้วมันก็ราคามานี้ เฮ้ยไม่เดี๋ยว6เดือน7เดือนที่แล้วมันน่าจะ 3,000 กว่าบาทแล้วหลังจากนั้นมันก็ลดมาเรื่อยๆ ซึ่ง ราคาอยู่ประมาณนี้ผมว่าคือช่องผมก็ไม่น่าจะดังมาก <laughs> ช่องผมก็ไม่น่าจะดังมาก ซึ่งคนที่เห็นราคามันก็ยังไม่น่าจะขึ้น ผมคิดว่านะ ซึ่งมันมีหลายยี่ห้อนะ ก็ลองหาดูแต่ผมว่าอันเนี้ยมัน ราคามันถูกมากอะ แลกกับการที่คุณสามารถ คลีนได้ทั้งบ้าน เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูก่อน ซึ่งใช่ปลั๊กมันนะครับ เห็นปะโฟกัสสิหนู ปลั๊กมันจะเป็นปลั๊กแบบ G นะที่เป็นขาเข้ามาหากันนะ ซึ่งบางร้านเขาก็แถมหัวนี้ให้ ถ้าบางร้านไม่แถมให้ก็ต้องไปหาเอง ก็ลองเลือกเช็คดู ผมว่าซื้อใน Shopee อ่ะ ผมว่าซื้อใน Shopee ค่อนข้างถูกนะฮะ ทีนี้พอเมื่อเราเสียบแล้วเห็นปะ มันก็จะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ไฟแดง เขาเคลมในสเปคไว้ว่า เขาใช้เวลาประมาณ 20 วิ มั้งในการ heat ให้มันร้อน แล้วก็จะเริ่มพ่นในน้ำได้ แล้วก็ตัวมันเองอ่ะหนักประมาณ 2 กิโล น้ำอ่ะจุได้ประมาณสัก 230 มิลนะ ผมอ่านมาก่อนจะทำอันเนี้ย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่า พอเราเสียบได้สักแป๊บนึงเนี่ย มันจะขึ้นเขียวเห็นปะ เดี๋ยวผมปิดไฟนี่ก่อนเห็นปะไม่รู้เห็นปะ อย่างนี้เห็นเขียว แล้วก็มันจะมีปุ่มให้กดตรงเนี้ย เริ่มทำงาน น่าจะเห็น เห็นนะ คือแม่งร้อนฮะ แม่งร้อนมาก ร้อนแบบเอามืออังไม่ได้อะ อันเนี้ย ร้อนนะอย่าเลยอย่าลองเล่นเลยซึ่งเนี่ยก็แค่กดอันนี้แล้วคุณก็ทำความสะอาด ในตามสเปคมันบอกว่ามัน ทำความร้อนได้ประมาณ150องศาซึ่ง150องศาตามที่ผมอ่านมาเชื้อไวรัสน่าจะตายหมด มั้ง <laughs> ไม่แน่ น่าจะตายหมดแล้วก็อย่างน้อยมันก็ช่วยเราได้ผมว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งใช่ไหม ผมว่าที่มันดีจริงๆคือมันไม่ต้องใช้สารเคมีเลยมันใช้แค่น้ำเปล่าแล้วเขาก็เหมือน ไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีลงไปด้วยนะเพราะมันจะเกิดการอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่แน่ก็ลองใช้ดูก็ได้ ก็ลองซื้อมาหลายๆอันเผื่อมันเจ๊งก็ได้มีอันอื่นใช้ หลายๆค่ายหรือหลายๆอย่างอะเวลาคุณซื้อมาแล้วคุณต้องซื้อน้ำยาเพิ่มซื้อนู่นนี่นั่นเพิ่มพอมันหมดก็ต้อง refill ใช่ไหมอันนี้คือน้ำเปล่าเพียวๆใช้คาซึ่งมันน่าจะดีต่อเด็กสัตว์เลี้ยงแล้วก็บลาบลาบลาในบ้านของเรา ในช่วงนี้ที่เรายังสับสนข้อมูลไม่รู้ว่าข้อมูลอะไรจริงๆมันน่าจะช่วยได้เยอะ เลย ทีเนี้ยเราก็สามารถใช้มันทำความสะอาดโต๊ะ พื้น ห้องน้ำกระจก ครัวบลาบลาบลาเยอะมาก แต่พื้นใช่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าพื้นน่ะที่ใช้ได้ต้องเป็นกระเบื้องนะ ไม่ใช่กระเบื้องยางไม่ใช่ลามิเนตไม่ใช่ ไวนิลไม่ใช่ smart tile หรืออะไรก็ตามอะผมจะแบ่งมันเป็นแบบ ผมจะแบ่งมันเป็น กระเบื้องอะที่เป็นกระเบื้องที่ตกและแตก อย่างนั้นอะใช้ได้ ไม้พวกไม้ปาเก้ผมก็คงไม่แนะนำอะผมไม่กล้าบอกว่ามันทนความร้อนหรือวิ่งได้กี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ของอีกแบรนด์นึงอะมันใช้ได้มันมีเหมือนมีระดับความแรงให้ว่า1 2 3แต่อันเนี้ยคือเพียวระดับเดียว ฉะนั้นก็ใช้กับพื้น กระเบื้องเพียวๆดีกว่าผมว่าน่าจะใช้ได้หมดเพราะที่ผมลองมาใช้มาไม่มีปัญหาอะไรเลย กับพื้นกระเบื้อง นะครับทีนี้สิ่งหนึ่งเลยครับที่ต้องระวังมากๆคือ อย่าเพิ่งซื้อผิดเพราะว่ามันมีเครื่องดูดฝุ่น ที่หน้าตาคล้ายกันมากคือเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู อันนี้คือไอ้เครื่องลมควันของเรามันจะเป็นแดงๆนะเห็นปะแล้วนี่คือเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งมันก็จะ แดงๆเหมือนกันแต่เครื่องดูดฝุ่นมันจะมีตรงเนี้ยก็พยายามอ่านผมว่าอ่านก่อนซื้อดีๆอะ ว่าอันนี้มันจะเป็น steam blah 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 อะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์มันคือ610หรือ600อะไรก็ได้ ผมไม่รู้มันต่างกันยังไงนะเพราะผม คือชิ้นแรกผมสั่งมาจากอาลี สั่งมาจากจีนนะอาลีบาบาหรือเถาเป่าจำไม่ได้ละ แล้วมันก็ 3,000 กว่าบาท ก็ผมสั่งซีรีส์600 มาแล้วก็ในเมืองไทยมีแต่610 ก็สั่งมาก็ไม่เห็นจะมีความต่าง หรือผมไม่ได้ ไปเจาะจงสเปคมันเยอะขนาดนั้นก็ได้ ก็อยากพยายามซื้อผิดดูก่อน เพราะไม่งั้นจะได้เครื่องดูดฝุ่นมาแทน ซึ่งมันดูดฝุ่นได้อย่างเดียว มันพ่นไอน้ำไม่ได้ อาจจะไม่ตรงสเปคที่เราอยากได้ อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมว่าถ้ามันมีประโยชน์ผมอยากรบกวนเพื่อนๆที่ได้ดู ฝากแชร์ ฝาก อะไรก็ได้ส่งให้เพื่อนก็ได้ อะไรก็ได้ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนหรือคนที่เราเป็นห่วงมากๆอะครับ ตอนเนี้ย เพราะว่า ผมว่าตอนนี้เราน่าจะช่วยกันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ เพื่อ ลดหรือว่าจำกัดวงของมันให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ ไม่งั้นมันน่าจะเกิดเอฟเฟกต์กับตัวเราและคนรอบข้างเรามากกว่านี้อีกเยอะมาก ถ้ามันมีประโยชน์ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ขอบคุณมากเลยครับครับ